กับสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาพอกันอีกแล้วก็ส่องจิ๋วบ้านนาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่นสาวจิ๋วออกมาทงไห่ทงนาคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้แม่น เฮามาปลูกถั่วดินพี่น้องเริ่มปลูกถั่วดินแล้วเด้อจ้าเริ่มลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังลงมือเป็นมือแรกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวจิ๋วไปถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเฮาไปนำกันเลยจ้า แน่นอนเชยอยู่ ขุดไถแล้วก็ ไถแล้วก็คาด คาดแล้วก็เฮ็ดคันคูบ่มีหอยบ่เฮ้ย หอยโขงนะ ปีนั้นนั่นปลูกทุเรียนนั่นเก็บหอยโขงจนพอต้ม ขุดระยะห่างประมาณคืบหนึ่ง พอดีคืบหนึ่ง เออ ระยะห่างคืบหนึ่งพี่น้องเอ้ยใส่คุ้มละสามใน จุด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  ใส่คุ้มละสามในโอ้ยเบิ่งหน่อย พี่เด็กห้อยโขงโอ้ยโอ้ยบักอันนี้ บรินอนนะฮะ <laughs> นอนเล่นบริรับ
เนี่ยรักนี่ว่าเออ แต่มันก็ตื่นไปสี่โมง
คุ้มละสามเม็ดสี่เม็ด
ก็สี่เมตรจะบอก
คุ้มละสามละสี่
สี่
ล้มมาลีเนาะ มันคืบมือนี่นะ
ถ้ามันตื่นแล้วแม่นะสี่โมง ได้ป้าตื่นแล้วสี่โมง
นี่พี่น้องเมล็ดพันธุ์เฮา มันก็บ่เต็มร้อยดอกเมล็ดพันธุ์ก็ได้ ในออกในบ่ออก นั่นแหละใส่เบิดเลย
ได้มันน่ะก็จะใส่มันก็จะดำๆมัน
นี่พี่น้องใส่สามในจ้า
แข็งน่ะที่ทางมัน
สามสี่ก็ได้เพราะว่า เขาเผื่อมันบ่ออกค่ะดิ นี่ หยอดลงไปในคลุมเลย ตัวนี้ก็กินใส่ปาก มันแตก หยอดลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ถม เอาดินถม ไม่ต้องถมแหนนถมธรรมดา ถมแบบนี้
มันสิออกเห็นบ่ได้หายหน้าหน้ามันเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันก็ยัง เขาบอกบอกกันย่างเขาเห็นหน้าเกิด มันขึ้นน้ำมันนะ
ได้ใหญ่ๆนี่ออกอยู่แล้ว
เอาบ้านเขา
อืมน้อยๆก็ออกได้
สามเม็ด
อ่ะ
อย่าประมาทน้อยๆนะแม่
ออกรถ
น้อยๆนะออกคักอยู่ได้
น้อยคันบ่เน่าแห้งออกครับ
ตัวมันบ่เน่านะ
ตัวน้อยแค่ตัวใหญ่ น ใหญ่มันอยากแตก
อีเด้ ถม ระยะห่างก็คืบหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮาสิเอาถี่ ประมาณคืบหนึ่ง บรรยากาศดีอะลีมื้อนี้นะ บรรยากาศดีดี
แล้วบ่อยากมาเป็นเคยก็จะพายกับบ่อยากมาแต่เป็นเคยบ้านน่ะเรียกบ่ได้
<laughs> เรียกวันแล้วจักเถื่อเกี่ยวเขาแล้วพัดอัน
ก็บ่เห็นรวยนั่นแหละ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาแล้วพัดตัดต่อเพื่องเกียมปลูกถั่วดินต่อเลย
เรียกบ่ได้จักเทื่อ
อืม
ผมก็บ้านได้ไม่ตรง
เขาใหญ่แล้วหยอด
เนี่ยบักตู้
สามใน
เมียบักอนนานวล
สามใน
ไปเท่านาน่ะมันว่า ตายเป็นนกกับมันมางอยมันอาจารย์นี่เรียกบ่แล้วมันว่า เฮ็ดได้ เฮ็ดไปเสียค่าไฟจังซั่น
อืม นายแตกกะลายเนาะ นี่พี่น้อง
โอ้ยน้อยนะ
หายเสียงไฟหายก็เรียกว่าไทกาหาย นี่พี่น้อง อ้าลมมาลีเลยนี่ เอาพริกใส่ลาย <laughs> สี่หาใน <laughs> นี่สี่หาในพี่น้องเอ้ยแต่มันเกิดในคุ้มเดียวเป็นพั่วโลด
แต่เป็นร่างอะ
พั่วอัน พั่วละทั้งโลด <laughs> ลกขึ้นมาพั่วหนึ่งได้ทั้งหนึ่ง <laughs> ใส่ลายเลย <laughs> นี่จ้าบรรยากาศพี่น้องจ้ามาเด้อมาปลูกถั่วดินน้ำกันเด้อจ้า
โลกบ่ได้โลกก็โป๊กเดียวโป๊กเดียวมันไก่
น้องไทก้านอนเล่นบ่ได้รับดอกนอนเล่นให้สบีเฝ้ากับกับเอื้อยเพิ่นส่วนวันใหม่ลงมาปลูกกับบ่ลงมาสิอยู่น้ำน้อง ของคอกับท่านละแข้งเนาะ
มันแต่งอันนั้น
มาคำ
ง่าย
นี่พ่อใหญ่คงกับว่าให้ใหญ่แล้วของเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยให้ละ
ใหญ่
ให้ละสามล้านผู้ได้นี่ป้าสามละ
มันก็ให้นี่จะเอาสามล้านสี่ล้านให้นี่
ถ้าควรเราให้นี่นะ
เออให้เดียวก็เอาสี่ล้าน
ให้มันได้สี่ล้านกีบ
ให้อยู่แล้วให้นี่เขาได้สี่ล้านอยู่แล้ว
อ่าแม่เราปลูกที่ได้แม่ ที่กว่าของเฮา
ไปบ่เอาเลย เดี๋ยวขนาดเลยบ่เนี่ย
ฮะ
อะไรต้นห้างกว่าบ่โอ้ย
อืม
เฮาลีซะบ่ป้าบ่พ่ออยู่ละฟังตัว
ที่กว่า
เออเรื่องมันเนี่ยมาใส่หน้า
คืบหนึ่งแต่ว่าของเฮาคืบกว้างของเจ้าคืบแคบ คืบหนึ่งสามกัน
ต่างกัน
พ่อใหญ่คงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเออสองคนเพิ่นปีเพิ่นจะเอาสิบล้านพุ่นแหละ
คืบใหญ่คืบน้อยวะ
สี่สี่ล้านห้าล้านให้นี่
ปีนี้
สิบล้านนี่ลูกเลยนะ
<laughs> จักล้าน เทิงมันเทิงถั่วดินมันเพิ่นก็สิมันจังนั้นก็ก้นบัดนี้โอ้ยซ้ำสิเอาเงิน
เออ
ซ้ำสิใช้ซองขาวลูกหลานก็บ่มี
ให้เอาหาหกล้าน
บ้านนั้นยังบ่มีเงิน
ลูกหลานก็บ่มีซื้อขนมเฮ้ย
ชื่อแล้วตีมัน
เออโอ้
นั่งใหม่ก็เออก็ได้กินน้ำแต่หนึ่งอยู่ดอกมัน ยามมันกินมันจะเย็นเสียมันกินอยู่
แล้วปลูกที่จะใส่จังใน
สอง ที่ใส่สอง
สองในได้ไหมแต่ควรเราใส่นะพี่น้อง
เออ ก็ใส่สองในได้เขาก็ได้ใส่เขาไว้มันก็สิเอาลงลงหลายก็สิเอาลงเขาก็เอาเก็บมาขึ้นมาไว้คือเก่า
เออ
แต่ซ้ำเก่าแล้วปลูกที่ใส่สองเนาะจิ้วซ้ำกันอะไรก็ปลูกง่าย
อืม เพราะว่าของเจ้านะมันอัตราการออกนะมันสูงเพราะว่ามันงอกหมดแล้ว
อัตราการออก มันมีเต็มร้อยอยู่แล้วหมอนี่นะบ่มีลุกบ่มีเฮาเฮ็ดได้มัน
อ่า คืออันเฮาบ่ได้แส่ผัดเฮาบ่ฮู้ว่าอัตราการงอกมันนั่นสูงส่ำใดและเฮาใส่หลายแหน่
มันอยากเสี่ยงตัวน่ะ
เออ
มีเสี่ยงได้มีแต่ขึ้นได้นะ
นอกจากว่ามันสิงอกขึ้นมาแล้วมันสิเป็นเชื้อลงเชื้อราของมันน่ะเนาะ
เออ อืม
นี่
ก็ใส่จำ
ใส่สองเม็ด
เออสองเม็ด
ก็ควรเราใส่สองเม็ดพี่น้อง
ใส่สอง
เพราะว่ามันเราอันเราอบคักแน่นี่นี่
ค่ะ ค่ะมันมาตรฐานได้แล้วสับนะกูอบกับสองไอ้พี่กับสอง
อืม อ่า
แล้วว่ากูกับสองกูอบบ่บ่กับสอง
อ้าลมมาลีได้นี่อยู่ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศดีดีมื้อนี้นะเทิงมันครึ้มแน่นะเนาะมึงแน่ ป้าท้องฟ้านะพี่น้อง อากาศดีขนาดเลยมื้อนี้มาเด้อมาปลูกมะถั่วดินน้ำกันเด้อจ้า
ฝนทำท่าสิตก
เออคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกว่าอากาศนะ
คนน้ำหอม ก็ดีได้
บรรยากาศครึ้มครึ้ม หายแล้วมั้งแล้วบ่น้องไทกาหายแล้ว <laughs> หายแล้ว
ไหนกันนะพี่
บ่บ่ได้กล้วยมันนอนเล่น
มันไม่ได้หายเด้อมันห้องเอาเด้อ
โอเคพี่น้องสจิวสิขึ้นเมื่อแล้ว น้องไทกาหายน้องหายบ่ ฮะ หายแล้ว โอเคพี่น้องสจิวขึ้นเมื่อกันเด้อน้องไทกาหายแล้วจ้า บ่ได้นอนของเพิ่นนอนเล่นเด้เอาเพิ่นง่ายเล่น
นอนเล่น
อืม
ผ่าแดงๆผ่านักแขนน่ะมันดึง
สิขึ้นเมื่อแล้วจ้าพี่น้องจ้าโอเคจ้า น้องไทกาหายแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกถั่วดินก็ได้บ่ได้เลยได้หอดหายซ้ำ น้องวันใหม่ว่าน้องไทกาหายแล้วจ้าขึ้นมาเอาน้องไทกากันเด้อพี่น้องเด้อการปลูกถั่วดินก็ได้ ยังหลายมืออยู่พี่น้องเดี๋ยวซิวมาถ่ายมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้นะซิวก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ซิวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า